ป๋าเทพเปิดใจปมติงผู้ว่าชัชชาติเผยรักและอยากให้ทำงานต่อไป วันที่ สามสิบ กรกฎาคมผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังไร่ป๋าเทพที่ตั้งอยู่ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเพื่อพบกับเทพโพงามนักแสดงและตลกชื่อดังวัย เจ็ดสิบสาม ปีหลังเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาออกมาไลฟ์สดผ่านเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพบางช่วงบางตอนได้พูดถึงการทำงานของผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีอย่างนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครป๋าเทพเปิดใจถึงสาเหตุที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้ว่าส่วนตัวแล้วตนไม่ได้มีปัญหาหรือมีความเกลียดชังใดๆนายชัชชาติในทางกลับกันก็รักและอยากให้ทำงานต่อไปแต่การทำงานกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลังรับตำแหน่งนายชัชชาติก็ยังไม่มีผลงานที่สามารถช่วยแก้ปัญหาให้ชาวกทมได้อย่างจริงจังเป็นรูปธรรมสิ่งที่เห็นคือการไลฟ์สดวิ่งไปตรงโน้นวิ่งมาตรงนี้และการฉายหนังกลางแปลงป๋าเทพกล่าวว่าชาวกทมต้องเผชิญปัญหาสารพัดทั้งในเรื่องของสาธารณูปโภคการเดินทางการจราจรน้ำท่วมโดยเฉพาะเรื่องของปากท้องที่ต้องเร่งช่วยเหลืออย่างนโยบายตลาดริมถนนอันนี้ตนก็เห็นด้วยเพราะประชาชนในระดับล่างที่หาเช้ากินค่ำจะได้มีที่ทำกินอย่าให้เทศกิจไปจับเขาเลยสงสารเขาแต่ควรจะวางแผนในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยอาหารสะอาดและทางเท้าต้องเดินได้สะดวกป๋าเทพกล่าวว่ายืนยันการที่ตนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นเพียงการใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตยไม่ได้กล่าวหาหรือใส่ความใดๆอันเกิดจากอคติที่ผ่านมาตนพูดถึงการทำงานของนักการเมืองหลายคนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นสร้างผลกระทบต่อประชาชนทุกภาคส่วนรวมไปถึงนายทักษิณชินวัตรที่อยากให้กลับมาประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการต่อสู้ข้อกล่าวหากันในชั้นศาลผลออกมาอย่างไรตนเชื่อว่าประชาชนทั้งที่รักและไม่รักก็จะยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ